พายุไต้ฝุ่น Molave เตรียมเข้าไทย เรื่องราวนี้จะทำฝนตกหนักในประเทศไทยมากขนาดไหน ลองลองข้อดูข้อมูลในแต่ละเว็บไซต์หลายๆอันมาประกอบกันกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่องเอ่อไต้ฝุ่น Molave ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้สำหรับไต้ฝุ่น Molave หลังจากก่อนหน้านี้มีพายุโซเดลนะครับที่เข้ามาทางเวียดนามแต่ว่าไม่รอดก็คือเจอความกดอากาศสูงเนี่ยกดไว้แล้วก็สลายไปก่อน เกิดเป็นแค่หย่อมหย่อมความกดอากาศต่ำเล็กน้อยที่เข้ามาประเทศไทยในช่วงประมาณวันสองวันที่ผ่านมานี้ อย่างไรก็ตามพายุ Molave เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น เนื่องจากว่าความกดอากาศสูงที่มาจากประเทศจีนเนี่ยช่วงนี้มันเบาลงทำให้พายุซึ่งมันเป็นความกดอากาศต่ำเนี่ยกำลังมันแรงขึ้นไม่มีใครมาต้าน แล้วก็เออสามารถเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยได้ค่อนข้างเออสะดวกกว่าโซเดลนะครับเออ Molave เนี่ยแปลว่าไม้เนื้อแข็ง ซึ่งพายุลูกนี้ก็เออเขาก็คิดว่าเป็นพายุที่ลูกที่แรงที่สุดในคงจะเป็นสำหรับปีนี้นะครับ เอ่อพายุเนี่ยปกติก็จะมีเรื่องของพายุ depression โซเอ่อพายุโซนร้อนหรือ tropical storm ตรงสีเขียวนะ แล้วก็พายุไต้ฝุ่นก็มี category ทั้งหมด ห้า category เอ่อระดับที่ หนึ่งถึงห้า เนาะ ประเทศไทยเราอ่ะก็คือไม่ไม่เคยเจอพายุไต้ฝุ่นตรงๆเท่าไหร่ในช่วงประมาณราวๆ สิบยี่สิบ ปีนี้คือแทบแทบจะไม่เจอเลย เออพายุนี้อาจจะเป็นพายุแรกๆที่ทำให้เรารับรู้ถึงว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นจริงจัง พายุลูกนี้มีความเร็วลมราวๆประมาณ สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเป็นพายุหมุนประมาณประเภทที่สามเนาะกำลังจะเหยียบเหยียบประเภทที่สี่แล้วค่อนข้างแรงมาก ได้พลังความร้อนจากทะเลจีนใต้เข้ามานะครับ เออพายุลูกนี้เรามาซูมกันก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อตัวเข้ามาฟิลิปปินส์ช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็คืนวันนี้กำลังจะขึ้นฝั่งเวียดนามนะครับในวันในต่อมาในวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็คาดว่าจะเข้าไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เอ่อสังเกตนะก็คือพายุตอนนี้เป็น category สาม ก็คือเป็นระดับ สาม แล้วก็คาดจากเว็บไซต์นี้ก็คือเอ่อของ wonderground ดอท คอม เนี่ยเขาทำนายว่าจะเข้าประเทศไทยในประมาณช่วงที่ ยี่สิบเก้า แต่ตัวพายุมันจะต้องนำมาก่อนนะครับ เอ่อสำหรับอันนี้เว็บไซต์ของเอ่อ Naval Oceanography นะครับ ก็จะเห็นว่าพายุ Molave เนี่ยค่อนข้างเอ่อก่อตัวใหญ่มากในประเทศไทยในเอ่อในประเทศในทางตอนตะวันออกของประเทศไทยในทะเลจีนใต้เนาะดังดังดังที่เขาวาดรูปไว้ แต่ว่าก็คือมีหย่อมความกดอากาศต่ำด้านขวาเนี่ยอันนี้ก่อเพิ่งก่อตัวแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ส่งผลกับประเทศไทยอะไรนะครับ เอ่ออันนี้คือที่เอ่อจากเว็บไซต์ของตะกี้เขามาทำเป็นกราฟิกดูว่าเอ่อแนวทางพายุจะเป็นยังไงก็ตอนนี้พายุเป็นพายุไต้ฝุ่นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ความเร็วลมค่อนข้างเยอะ คาดว่าจะเข้าฝั่งเวียดนามตอนกลาง แล้วก็เข้าประเทศลาว ประเทศไทยเนี่ยก็คือคิดว่าจังหวัดที่น่าจะโดนหนักๆก็จะเป็นอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษอาจจะเป็นโซนโซนอีสานอีสานใต้ แล้วก็เป็นฝั่งตะวันออกเนาะ ตะวันออกสุดสยามโซนนี้จะโดนโดนหนักสุดสำหรับครั้งนี้ แต่ว่าข้อมูลก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีกันว่าจะมีพายุนี้จะมีเลี้ยวขึ้นเลี้ยวลงหรือเปล่า อันนี้เว็บไซต์ Tropical Storm Risk ก็ให้ข้อมูลที่ตรงกันก็คือ เอ่อ พายุลูกนี้ก็คือเป็นพายุระดับประมาณ อันนี้เว็บนี้เขาให้ให้พายุนี้เป็นระดับประมาณระดับ Category สาม ระดับที่ สาม ซึ่งอยู่ในทะเลจีนใต้แล้วก็จะเข้าประเทศไทยตรงนี้ในเวลาใกล้เคียงกัน ทีนี้เราก็สามารถดูได้ว่า probability ในเว็บไซต์ของ Tropical Storm Risk เนี่ยจะเข้ามายังไง เรามาดู probability ในช่วง สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ก็คือเห็นเลยว่า เอ่อ ต้องเข้าเวียดนามแน่ๆ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็จะเข้ามาใน ในช่วง สามสิบหก ชั่วโมงนี้โอกาสที่จะเข้าก็คืออาจจะยังไม่มี แต่ว่าคงต้องเป็นอีกวันสองวัน ต้องมารอติดตามในเว็บไซต์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อ ทิศทางก็จะพุ่งไปทางแถวๆอุบลราชธานีเป็นหลัก ค่อยมาติดตามกันต่ออีกทีหนึ่ง สำหรับสถานการณ์น้ำของประเทศไทยก็เรามาดูภาคอีสานกันดีกว่า เขื่อนที่อยู่ในภาคอีสานที่เป็นปัจจัยหลักๆของ ของประเทศไทยที่พายุนี้จะโดนก็คือเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีแดง ในขณะที่เขื่อนในจังหวัดนครราชสีมาที่เป็นตัวแดงกันไปหมดแล้วก็คือลำตะคอง ลำพระเพลิง ก็คือความจุค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีเขื่อนมูลบนสีแดงหมดแล้ว อันนี้สำหรับ เอ่อ นครราชสีมาเนาะ แล้วก็ เอ่อ เขื่อนอื่นๆก็จะมีทาง เอ่อ อุบล เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อน เขื่อนจุฬาภรณ์ทางโซน เอ่อ ขอนแก่น ชัยภูมิ อันนี้ก็จะความจุของเขื่อนจุฬาภรณ์เก้าสิบสี่แหละ ก็ตัวขึ้นตัวแดงกันหมดเลย สำหรับทางภาคอีสานก็ต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ เอ่อ อันนี้อีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือ วาย อาร์ ดอท เอ็น โอ ก็คือเว็บไซต์นี้เป็นของทาง น่าจะเป็นทางเยอรมัน แล้วก็เขาจะมี เอ่อ เอ่อ ข้อมูลอยู่ อยู่เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้เขาก็มีเขียนไว้ เอ่อ ก็จะเห็นว่าช่วงวันประมาณพฤหัสพายุฝนจะตกหนักมากในทางภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานนี่จะเป็นช่วง ช่วงหนักๆเลยจะเป็นวันพฤหัสนี้ สำหรับข้อมูลทางกรมอุตุนิยมวิทยาเรามาดูข้อมูลทาง ทางประเทศไทยที่เป็นทางการกัน ก็พายุลูกนี้กำลังจะเข้าเข้าสู่ทางประเทศไทยในไม่ช้านะครับ เอ่อ แล้วก็เขาก็ เขาก็มีคำเตือนเป็นฉบับที่ห้าเนาะ ลง ลงวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมบอกว่าพายุลูกนี้อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็กำลังจะเข้าประเทศไทย อืม นะครับ อาจจะส่งผล ส่งผลกับประเทศไทย เขาบอกว่าจะเข้าอ่อนกำลังเป็นพายุโซนร้อนระดับ เอ่อ พายุระดับสาม เข้าสู่ประเทศไทย แล้วก็จะฝนตกเป็นบริเวณกว้าง แต่ว่าจังหวัดที่คาดจะฝนตกมากก็ภาคอีสานเป็นหลักเลยครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดเอลนีโญลานิญาในครั้งนี้ก็มีส่วนช่วยในครั้งนี้เหมือนกันก็คือว่าเอ่อปรากฏการณ์ช่วงนี้จะเห็นว่าโอกาสช่วงช่วงเดือนสองเดือนนี้ขึ้นเป็นสีน้ำเงินเยอะมากแปลว่าโอกาสช่วงนี้ทางน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นลานิญาเยอะเมื่อเป็นลานิญาเยอะก็คือแปลว่าประเทศไทยจะมีฝนตกมากแล้วก็ลมแรงหนาวมากขึ้นเพราะว่าลมสินค้ามันพัดเร็วพัดแรงมาทางประเทศไทยเยอะตอนนี้ก็คือจาก ลานิญาเขาคิดว่าน่าจะเป็นไปถึงปีต้นปีสองห้าหกสี่พูดง่ายๆคือปีนี้น่าจะ เอ่อปริมาณฝนน่าจะสูงกว่าปกติน่าจะฝนตกมากนะครับอุณหภูมิก็อาจจะใกล้ๆปกติต้องรอดูแนวโน้มวิธีว่าอาจจะ เอ่อค่อนไปทางหนาวหรือเปล่าเพราะเอลนิโญส่วนใหญ่จะเด่นด้านฝนตกเยอะหนาวอะไรอย่างนี้มากกว่าเรามาลองดูกันอีกทีหนึ่ง
นะว่าฝนตกจะตกมากแค่ไหนเรามาลองดูกัน
นะครับ
ก็จะเห็นว่าพายุฝนเนี่ยก็จะเข้าช่วงประมาณวันวันพุธนะครับจะเริ่มเข้าประเทศไทยในช่วงวันพุธตอนเย็นๆแต่เข้าเวียดนามแต่วันวันพุธช่วงแรกๆแหละแล้วก็ฝนก็จะตกหนักในช่วงช่วงนี้ก็จะทางช่วงคืนวันพุธนะครับก็จะตกบริเวณอุบลราชธานีเป็นเอ่ออุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ มหาสารคามอำนาจเจริญร้อยเอ็ดอะไรประมาณนี้ก็คือจะตกในโซนนี้เนาะ ซึ่งตอนประมาณราวๆช่วงเช้าของวันที่วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าเนี่ยฝนก็จะตกเยอะบริเวณใกล้ๆสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาเนาะก็ต้องรอติดตามชมกันอีกทีแต่ว่าพายุความแรงก็จะเบาลงแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นพายุก็จะสลายค่อยๆสลายตัวไป แต่ว่าจะทำให้เกิดฝนตกมากในประเทศไทยก็คือ ผลจะน่าจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยหลักๆก็คือจะเป็นช่วงวันพุธพฤหัสบดีศุกร์เป็นหลักนะครับ อันนี้พายุก็สลายตัวไปแล้ว
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอดสวัสดีครับ